ต้องยอมรับเลยว่า เทคโนโลยีเปลี่ยนชีวิต ใครจะคิดว่าคนรวยในดูไบไม่เคยกวาดพื้น แต่บ้านยังสะอาดเหมือนโรงแรมระดับ 5 ดาว เพราะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีการทดลองพิสูจน์ว่า การใช้ไม้กวาดกวาดพื้นไม่เพียงพอ ยังทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว นี่คือไม้กวาดมหัศจรรย์ของเรา ถ้าคุณเคยใช้มัน คุณจะไม่ต้องการแม่บ้านราคาแพงอีกต่อไป
ใครกันที่คิดค้นไม้กวาดมหัศจรรย์นี้ ต้องขอบคุณบรรพบุรุษของเขาถึง8ชั่วโคตรเลย ไม่เพียงแค่ช่วงตกแต่งมันดีมาก กวาดได้สะอาด ไม่ติดขน แม้แต่คราบน้ำและสิ่งสกปรกบนพื้นก็จัดการได้ง่าย หลังอาบน้ำทุกครั้ง ฟองและคราบน้ำในห้องน้ำก็สามารถกำจัดออกได้ง่ายๆ หัวไม้กวาดทำจากซิลิโคนอ่อน เมื่อสกปรกล้างน้ำก็สะอาด ใช้ตั้งแต่ช่วงก่อนตกแต่งจนถึงเข้าอยู่ได้เลย มันมีประโยชน์มาก ลองดูไม้ถูพื้นที่ฉันใช้นะ ทำไมบางคนบอกว่า ซื้อไปแล้วไม่มีผลเหมือนที่ฉันใช้ นั่นเป็นเพราะคุณซื้อรุ่นที่ไม่ถูกต้อง ดูสิแค่กวาดเบาๆ ฝุ่นและขนต่างๆก็ออกมา ใช่ไหมล่ะ สิ่งที่คุณซื้อมานั้นน่าจะเป็นแบบด้านเดียว และกวาดไม่สะอาด ดูเปรียบเทียบแล้วคุณจะเข้าใจ
ตั้งแต่ฉันซื้อนี่ให้แม่ เธอยังแนะนำสิ่งนี้ให้เพื่อนบ้านด้วย ผลก็คือเพื่อนบ้านเห็นแล้วบอกว่าสะดวกมาก พวกเขาก็อยากได้เช่นกัน ส่วนใหญ่ยังใช้ไม้ถูพื้นเก่าๆอยู่อย่างไม่รู้ตัว ไม่เพียงแค่ถูไม่สะอาด ยังทิ้งขนไว้อีก ทำความสะอาดแล้วทั้งเหม็นและน่ารังเกียจ ตอนนี้คนในเมืองใช้ไม้กวาดอเนกประสงค์นี้ตั้งนานแล้ว ฉันก็รู้แบบนี้หลังจากใช้มันเหมือนกัน ทำความสะอาดบ้านง่ายเหลือเกิน อย่ารอจนกว่าจะมีแขกมาถึงบ้านแล้วค่อยทำความสะอาด ตอนมีโปรโมชั่นแล้วไม่ซื้อ ตอนไม่มีโปรโมชั่นก็บ่นว่าแพง ใช้มาเดือนเดียวก็เสียใจแล้ว เสียดายที่ไม่ได้ซื้อเร็วกว่านี้ มันทำให้การทำความสะอาดบ้านง่ายขึ้นมาก ไม่ว่าพื้นบ้านคุณจะเป็นพื้นแห้งหรือเปียก เพียงกวาดเบาๆพื้นที่สกปรกก็สะอาด ไม่ติดขนไม่ติดฝุ่น กวาดพื้นหรือเช็ดน้ำไม่มีรอย ใช้เช็ดกระจกหรือกระจกเงาก็สะดวก และเมื่อไม้กวาดสกปรก แค่ล้างน้ำก็สะอาด มีมันแล้วไม่ต้องเหนื่อยกับการทำความสะอาดอีกต่อไป
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าจะกวาดสะอาดได้แบบนี้2 วันก่อนซื้อที่กวาดน้ำมา ฉันเตรียมน้ำสีมาไว้ มาดูกันว่าการกวาดเป็นยังไง 1 ครั้ง 2 ครั้ง ต้องบอกเลยว่า ผลลัพธ์ดีมาก ลองดูผลตอนเช็ดกระจกสิ กระจกบานใหญ่นี้แค่2 ครั้ง ดูแล้วสะอาดมาก ไม่มีคราบน้ำ หัวไม้ถูนี้หมุนได้ ใต้เตียงที่บ้าน ใต้โซฟาที่เข้าถึงยาก แก้ไขได้ง่ายมาก
ไม่อยากขายเลย ราคาถูกมาก คุณไม่ได้ฟังผิด นี่คือไม้กวาดไร้ขนอันที่ขายดีที่สุดในช่วงนี้ สวัสดีครับ เราคือโรงงานผลิตไม้กวาดไร้ขนต้นตำรับ ก่อนหน้านี้ที่ขายคือผ่านพ่อค้าคนกลาง ตอนนี้ทางโรงงานเราตัดสินใจขายเองให้คุณ รวมค่าส่งถึงบ้าน รีบเลยนะ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งซื้อควรรีบหน่อย ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว ดูสินค้าที่เราห่อเตรียมไว้วันนี้สิ รถส่งของก็จัดเตรียมพร้อมแล้ว หลังจากกิจกรรมนี้จบลง คุณจะหาโปรโมชั่นที่คุ้มค่าแบบนี้ยากมาก